สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนครับผม ครับ เป็นสวนพยุงผมครับ พยุงมะฮอกกานีครับผม อายุหนึ่งปีห้าเดือนครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทีละต้นนะครับ มันใหญ่ปานใดแล้ว นี่ครับมะฮอกกานีพยุงพยุงไทยครับผมมาพี่น้องพืชเศรษฐกิจครับ ครับโอ้ประมาณสามสี่ร้อยต้นครับ เป็นพยุงไทยส่วนใหญ่ครับนี่ครับ ต้นครับ นี่นะครับ ปลูกไว้เพื่ออนาคต อนาคตครับผม พยุงไทยครับ เด้อครับเด้อไผ่ยังไม่ทันปลูกก็ฟ้าปลูกแล้วครับเด้อถือว่าโตเร็วมากครับ ปีกว่าครับ นี่ครับ ข้างๆนี่เป็นไผ่กิมซุงครับผม เริ่มแตกแตกนอแล้วครับ นี่ครับ พื้นที่ผมประมาณสองไร่ครับ สองไร่ครับโดยประมาณครับ นี่ครับ ใครยังไม่ปลูกก็ฝากปลูกนะครับเด้อ ครับเบื้องต้นครับ ต้นใหญ่เลยครับ นี่ครับโอ้โหท่วมหัวแล้วครับ สองเมตรแล้ว สองเมตร โตแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โตเร็วมากครับ นี่ครับโอ้ย นี่ครับพยุงไทยเราข้างหลังก็มีครับ ข้างหลังก็ใหญ่อยู่ครับบรรยากาศรอบๆครับ ต้นไผ่นี่มีประมาณ สามสิบ กอครับ กำลังแตกครับ นี่ครับต้นไผ่ครับ ไผ่กิมซุงครับผม นี่ครับ กิมซุงครับ มืดแล้วครับหกโมงแล้วครับ เบิ่งว่าไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ทันปลูกอะ เฝ้าปลูกเบิ่งนะครับเด้อ ปลูกถิ่มไว้ครับบ่เสียหายครับ นี่ครับ ยุงเฮา ยุงไทยครับ ไทยแท้ครับ ไทยแท้ ไทยแท้แน่นอน ข้างหน้านี่เป็นมะฮอกกานีครับ มะฮอกกานีครับ นะครับ ที่ไทยเบื้องหน้าสวนครับ นี่ครับ เป็นแถวอย่างนี้ครับ นี่ครับ มะฮอกกานีก็สองเมตรกว่าแล้วครับ ท่วมหัวไปแล้ว หนึ่งปี กับอีกห้าเดือนครับ อีกปีหนึ่ง เอาเห็ดมาลงได้เลยครับ เห็ดผักหวานครับ อนาคต สวยงามแน่นอนครับ แล้วครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนะครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม